วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft และในครั้งนี้ผมติดอยู่บนแพไม้ที่มีทรัพยากรจำกัด และมีเกาะข้างๆ ที่มีทรัพยากรจำกัดเช่นกัน ผมต้องเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ แล้วสร้างอารยธรรม อาวุธและชุดเกราะต่างๆ เพื่อไปสู้กับ Ender Dragon ผมจะสามารถสร้างอารยธรรม และไปปราบ Ender Dragon ได้หรือไม่ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ กับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะโดดเดี่ยว เราไปดูกันเลย เอาละครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft ติดเกาะโดดสองครับผมโดดสองเพราะว่าพี่พีมาแล้วครับผม <laughs> ก็เปลี่ยน skin ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับฮัลโหลครับพี่พีฮัลโหล
เอื้อกำเนิดจากภายใน <laughs> กลับมาแล้ว
ในที่สุดเราก็ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปเอาอุปกรณ์แล้วก็ทำงานซะเจ้าทาส
อืม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไหลไปไหลไปไหลไปไหล
เอา <laughs>
วันนี้เราจะไม่เปิดกล้องกันนะครับเพราะว่ากล้องผมมันเจ๊งไปแล้ว เอา
No
ไปเลยเจ้าหมี <laughs> นั่นแหละเข้าไปเลย
No
ปิดประตู
และนี่ชาวบ้านนี่หมายความว่ายังไงกัน
เดี๋ยวชาวบ้านตัวเนี้ยเขาสามารถแลกของได้เราจะแลกของไปเรื่อยๆเห็นไหม
ทำไมเขายืนนิ่งอย่างเลยอะพี่
เอาคลิกได้ไหมคลิกได้ไหม
ไม่เขายืนนิ่งอย่างเลยอะเขาไม่เดินไปไหนเลยเหรอ
คลิกดิ ไม่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็น mod NPC
โอ
เห็นไหม้เขาแลกน้ำตาลเห็นไหม นั่นแหละเราจะเอาน้ำตาลแลกเหล็กพอได้เหล็กมาแล้วเราจะมาทำที่ปั๊มลาวาแล้วเอาลาวาไปเผาเป็นหินเรียบแล้วเอามาแลกกันอีกทีหนึ่ง
โอ้
มันทำตามเป็นขั้นตอน step
ว้าวนี่มันอัศลุยไม่ได้เล่น Minecraft นานพี่สอนหน่อยสิพี่ผมลืมไปหมดแล้วพี่
Google ช่วยคุณได้แล้วพี่มีกรรไกรเทพด้วยนะกรรไกรที่ไม่มีวันหมดอายุอ่ะ
มันคืออะไรกรรไกร infinity
<laughs> ใช่แล้วพี่ก็ได้อีเตอร์เหล็กโอ้โหได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตให้ทุกคนดูดีกว่านะครับคือพื้นที่ตรงที่ผมไปปลูกต้นไม้อะนะผมไม่ได้ปลูกต้นไม้เพิ่มนะแต่ว่า footage ที่ผมอัดมาเกือบ20นาทีมันเจ๊งอะ
อืม <laughs> No
<laughs> มันระเบิดไปเลยอะตอนนี้พี่ต้องการเหล็ก
เดี๋ยวออกไปปลูกต้นไม้หน่อยดีกว่าการเหล็ก
เรียบร้อยเดี๋ยวพี่จะเอามาทำที่ตักลาวาไงนี่ไงที่มีฟาร์มปั๊มลาวาอยู่
พี่แล้วข้างล่างนี่ทำไมเป็นไม้อะพี่มันคืออะไร
ไม่พี่อุดไว้ไม่ให้ monster มันเกิดไงใช่มั้ย
แล้วเราจะให้ผมทำอะไรนะใน episode นี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะพี่
ก็ขึ้นเรือ
อ่าฮะโอเค
แล้วเราก็จะไปตามหาวันพีซกัน
อ๋อไปเลยกัปตันวันพีซพี่ผม
เดี๋ยวพี่พาสำรวจพื้นที่ก่อน
โอ้พี่แล้วอันข้างบนนั้นมันคืออะไรอะพี่นั่นอะไอ้ดุ๊บ
ข้างบนคือ Ender Dragon น่ะถ้าเรามีของครบแล้วเราค่อยๆขึ้นไป
ดุ๊บ อ๋อ
นี่ตรงนี้พี่ทำเป็นฟาร์ม
โอเค
monster แต่ว่ามันไม่เกิดสักตัวเลยโง่
เอ่อทำไมอะ <laughs> อืม
แล้วลองกด M ดูในแผนที่ดูตรงที่มันเป็น
โอ้ว้าว
อันเนี้ยเห็นไหม
เราอยู่กลางทะเลเลย
เห็นไหมไอ้ที่มันเป็นจุดแดงๆเห็นไหมไอ้เล็กๆอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างอ่ะแต่พี่ลงไปไม่ถึงอ่ะเพราะว่าซอมบี้มันเพียบเลยอ่ะ
ใช่ อ่าฮะ โอ้
แล้วตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ที่พี่มาปลูกไว้นี่ไงพื้นที่สำหรับการเกษตรทั้งนั้นเลยมีแกะด้วย
โอเคโอเค อือฮึอือฮึ เอ้ยในเกาะมันเปิดเผยเป็นแผนที่เหมือนมีต้นไม้อะ
นี่ไงต้นไม้อย่างใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ โอเค
แล้วตรงนี้พี่ก็มาปลูกผักอะไรให้เรียบร้อยมีแกะด้วยชาวนาตรงนี้ก็แลกของแบบ
อือฮึ ว้าว
ของเกลือ
ฮะ
<laughs> ของเกลืออย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
<chuckles> ไหนเฮ้ยแลพีชไม่ใช่ของเกลือนะ แลพีชเลยนะยังไง
ไหน เอาไว้อัปเกรดหรือเปล่า
เนี่ย เออ แลพีชเนี่ยใช่เอาไว้รับเกรดนั่นแหละโอ
พี่มีกรรไกร้ ตัดขนแกะ
โอเคพี่แล้วเราไปไหนต่อครับผม
ฮะ
แล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ยเราต้องหาอะไรนะ
พี่ไม่รู้
แล้วจุดประสงค์ของที่ผมเข้ามานี่ผมจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
<laughs> เราต้องทำฟาร์มเพื่อฟาร์มอุปกรณ์แล้วไปฆ่า
อ่าฮะ
Ender Dragon ให้ได้เข้าใจไหม เพราะว่าตอนเนี้ยพี่สร้างให้หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยทั้งพื้นที่ปลูกผักทั้งอันนั้นอันนี้เต็มไปหมดเลยอะเราต้อง
เรา อือฮึ เออ
หาอุปกรณ์
เราขนแกะไปสักสองตัวแล้วทำเตียงรัวๆแล้วระเบิดมันไม่ได้เหรอ
ไม่เอาไว้ตรงนี้นี่แหละถ้าขนไปตรงนู้นอ่ะมันไม่มีพื้นที่สำหรับหญ้าเกิดไง
อ๋อ
มันมีแค่ที่นี่ที่เดียวพี่ก็เลยต้องตัดสินใจเอาไว้ตรงนี้แหละ
โอเค <chuckles> ทำไมมันดูลำบากจังเลยอะพี่
ลำบากมากๆเราต้องข้ามไปข้ามมาชีวิต
นะชีวิต <laughs> หมดชีวิตเลย
ไปสร้างเรือแล้วมาเด้อ ไปละบ๊ายบาย
No รอด้วย
ฮะ
รอด้วย
ตรงนี้พี่มาเอาลาวาแล้วมันมีแค่บล็อกเดียวแล้วก็มันมีไอ้หมูนั่น
แล้วอะไรอยู่ข้างบนนะพี่
มัน spawn ลงมาเรื่อยๆเลย
เราก็สามารถเอาเนื้อหมูจากตรงนี้ได้เนี่ยเผื่อไม่มีอาหารไง
ใช่ฮัลโหลฮัลโหลโอเคทิ้งไว้นี่แหละบ๊ายบาย
ไหน เบลอเราสามารถลงขึ้นไปตีมันได้ไหม
มาเถอะอย่าไปยุ่งกับมันมันตีแรงเราไปฟาร์มเอาหินดีกว่าเอาล่ะเราจะทำการฟาร์มของกันนะพี่นะ
โอ อืม อืมโอเค
เพื่อเราจะขึ้นไปบนนู้นแล้วไปเปิดประตู The End ให้จงได้
เอ๊ะนี่คืออะไรอะพี่นี่คืออะไร
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นเหมือนขนแกะใช่
ทุ่นเหรอ มันคือทุ่นน่ะ
น่าจะเอาไว้สร้างเตียงนอนในวันแรกมั้งแต่ว่าพี่ไม่ได้มาเอา
แล้วทุ่นอะไรมาอยู่ตรงนี้ แต่ทุ่นข้างล่างมันเหมือนมีของเลยนะพี่เป็นเกาะเล็กๆข้างล่างอะพี่เคยลองลงไปยัง
ใช่ พี่ลงไปแล้วพี่โดนไอ้พวกนี้ปลาไทเดนใส่อะ
อ๋อก็คือไม่รอดใช่ไหม
เราต้องมีอุปกรณ์ก่อน
อ่าโอเคงั้นเราคงต้องฟาร์มมันก่อนเดี๋ยวไปดูที่เงื่อนไขเขามีอะไรให้เรามั่งนะพี่
ดูหน่อยซิว่าเราจะไปยังไงแต่พี่ปลูกอ้อยก่อนเพราะว่าอ้อยมันสำคัญเพราะมันต้องใช้น้ำตาลไง
ใช่เราต้องหาน้ำตาลใช่ถ้าเกิดเรามีน้ำตาลในอ้อยอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
พี่กำลังปลูกเพิ่มเรื่อยๆ
อือฮึ โอ้ที่นี่เราไม่มีชาวบ้านด้วยอดสร้างโกเลมเหล็ก
ใช่ถ้ามีฟาร์มเหล็กแล้วก็นี่มีฟาร์มวัวอยู่ตรงนี้อันนึง
โอ้อันนี้เป็นลาวาใช่ไหมเฮ้ยแล้วพี่เอาเหล็กมาจากไหนถึงมีถังเก็บลาวา
เอาก็พี่ก็แลกกับไอ้นั่นไง
อ๋อ โอเค
แลกกับชาวบ้าน
โอเคขยายขยายโอ้จะค่ำแล้วแป๊บเดียวจะค่ำแล้วพี่ของเราร่อนอยู่ตรงไหนนะ
เขาร่อนๆอยู่กับพี่เอาขึ้นไปไว้ข้างบนละ
อะเบลอ
ลอมร่อนไหมเด้อ
โอเคสวัสดี
ตรงนี้เราก็ฟาร์มหินได้นะนี่เราขุดตรงนี้เราก็ฟาร์มได้เลย
โอ้ โอเคงั้น FK แป๊บ
เฮ้ยหมีมันจะเดินทางข้ามมิติอะ
อะเบลอ
มันไปแล้ว
<chuckles> อะเบลอ
โอเคงั้นก็ให้อาหารวัวแล้วก็นั่นแหละหวัดดีเจ้าวัวน้อยเอากินเข้าไปกินเข้าไปไอ้พวกวัวโปกเอ้ย
<chuckles> No
อันนี้เป็นอาหารชั้นเยี่ยมเราเลยแหละนี่ไงอ้อย
วัว อุ้ยมันหนาวแล้วเนี่ยอากาศเริ่มหนาว
ไม่เป็นไรเราทนแดดทนฝนเราคือพระเจ้า
<chuckles> เปิดโหมดครีเอทีฟ <laughs> No โหมดครีเอทีฟ
<laughs> เอาล่ะมันก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะในบ้านเรานะเดี๋ยวพี่จะทำอุปกรณ์ใหม่เพราะว่าพีเข้ามาแล้วมี pickaxe เหล็กด้วย
น่าสนใจ ทำไมบ้านเรามันดูโล่งจังเลยพี่ทำไมบ้านเรามันดูโล่งๆจังเลยอะ ดูไม่เป็นศิลปะซะเลย
ที่เราต้องทำตอนนี้คือเราต้องทำฟาร์มพี่
ต้นอ้อยยังไม่เกิดเลยพี่มันมืดมากแล้วซอมบี้อะไรก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีอะไรเลยอะพี่พูดตรงๆ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ยพี่จำได้ว่าพี่ทำ pickaxe เพชรอยู่นี่นะ
พี่แล้วผมจะฟาร์มพวก skeleton นี่ยังไงดีอะ
นี่แหละเราต้องฟาร์มหินตรงนี้ไปสร้างแพลตฟอร์มใหม่
โอ้โอเคสร้างเป็นพื้นที่
ถ้าอยากได้ปุ๋ยเยอะๆนะ ใครเบียดกูวะไอหมีเวน
นี่ไง ผมจำได้ว่าผมลง mod ที่มันมี lobster ให้กินนี่ทำไมเราต้องกินแต่ปลาเผา
ไปตกปลาก็ได้นี่นะ
เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาขอหน่อยแล้วกันอยู่ตรงไหนอะ
หาดูมันมีแมงมุมในนั้น
ใยแมงมุมอ๋อมีอันเดียวโอเคเดี๋ยวแล้วผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย
ลองไปดูดิ เดี๋ยว
มันมีแค่อันเดียวอะมันมีไฟอยู่ขนาดนั้นมันจะเกิดให้เราไหมล่ะพี่
ไม่พี่ไม่ได้ปักไฟนะ
เออแล้วนั่นมันคืออะไรแสงสว่างตรงนั้นน่ะ
พี่ปักทิ้งไว้เหรอฮะ
พี่นายปักไว้โอ้โหมันเยอะมากเลยข้างล่างนี่
เราสามารถลงไปจัดการไอ้พวกผีน้ำพวกนี้ได้ด้วยนะแล้วเราก็จะได้ทองแดงมั้ง
<laughs> ทองแดงเราจะเอามาทำอะไรพี่
เฮ้ยทองแดงมันแลกกันนั้นได้นะมานี่มานี่นี่นี่ไง
ผมลงหมดทองอะ แลกอะไร แลกอะไรพี่
ทองแดงกับแท่งเหล็กหนึ่งอันเท่ากับแท่งทองหนึ่งอัน
อ๋อ
แท่งทองกับแท่งทองแดงรวมกันก็จะกลายเป็นเพชรไงพี่
ก็ โอ้
โอ้ไปฟาร์มมันเถอะ
ไปฟาร์มมันเถอะเส้นทางยังยาวไกลเราต้องการ bone meal พี่เราต้องการ bone meal แบบเร่งด่วน
งั้นเราต้องสร้างฟาร์ม
<laughs> เตียงมีอันเดียว
monster อะ
เดี๋ยวผมขอสร้างเตียงก่อน
เราไปสร้างแพลตฟอร์ม ตรงทุงนู้นเหรอ
โอเคเดี๋ยวขอสร้างเตียงก่อนก่อนอื่นเลย
เตียงเหรออ่ะเอาไป
นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหาที่นอนก่อนที่นอนที่ดีที่สุดคือตรงนี้นอนละ
เอาล่ะผมต้อง ทำอุปกรณ์เอานอนแล้วเหรอ
<laughs> ผมว่าจะนอนไงจริงๆผมว่าไปฟาร์มแร่ทองใน Nether ก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ
ยายเดี๋ยวเธอไม่มีอะไรเลยนะลองเข้าไปดูสิ
ไหนอะมันคืออะไรทำไมมีแค่นี้หมายความว่ายังไง
<laughs> นั่นแหละมันมีแค่นั้นแหละพี่ก็บอกแล้ว
ทำไม Nether มีแค่นี้วะเนี่ย
เรียบร้อยพี่ได้อุปกรณ์มันแล้ว
และคำถามก็จะเกิดคำว่า how ขึ้นมาทำอย่างไรดี
พี่ก็คิดว่าจะไปฟาร์มทองในนั้นนั่นแหละแต่แบบทองหายากจัด
โอ้ยไม่ต้องว่าหายากพี่เดินออกจาก bedrock ไงดีกว่าโอเคผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับ
พี่มีแค่ถ่านไม้อะมันรับแค่ถ่านหินใช่ไหมเฮ้ย
มันน่าจะรับถ่านไม้นะ
มันรับถ่านไม้ดีกว่าอย่าเอาถ่านไม้ไปใช้เอาอันนี้ไว้ดีกว่าตัดต้นไม้เลยนะจ๊ะนั่นแหละสวยหรือซีม
ได้เวลาใช้แรงงาน
อนเกิดหรือยังยังไม่เกิด
เงียบกิ๊บเลยพี่ <laughs> เงียบกิ๊บเลย
ลงไปจัดการไอ้พวกอยู่ข้างล่างดีกว่า
ได้เวลาเคลียร์
มีเบ็ดตกปลาใช่ไหมลูกมีเบ็ดตกปลาใช่ไหมลูกมีเบ็ดตกปลา เออมาดิ เฮ้ยอ๊บอ้าวได้เนื้อซอมบี้เอาก็ได้วะเดี๋ยวพี่ล่อมันขึ้นมาก่อนฮัลโหล ฮัลโหลตูดแซ่บๆฮัลโหล เออไง นี่อุ้ยได้ทองแดงมาหนึ่งสวย
อุ้ยเจ๋ง โอกาส drop ไม่น่าจะยากเท่าไหร่
ว้าวว้าวว้าว ว้าวเยอะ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 มากเยอะ
ระวังโดน trident ปาตูดนะ
เฮ้ย วู้ มีอันนี้ด้วย
เฮ้ยได้อะไร
มีเบ็ดตกปลาเราได้เบ็ดตกปลาแต่ใกล้พังแล้วอ่ะ
สวย ลอยต้องทำบริเวณ ใช้ลาวาราดไม่ได้อะพี่ราดไปตามน้ำอะพี่เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาพี่
ก็พี่ก็ใช้วิธีนั้นนั่นแหละในการขยายพื้นที่อะนะ
แล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่ผลลัพธ์
ก็ใช้ได้แต่ก็จะช้านิดนึง
โอเค มาเดี๋ยวผมลองขยายเองพี่ในเมื่อพี่ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวผมขยายเอง
ไปของร้อนๆ
ให้ผมได้ทำเถอะนะถ้าเกิดวางผิดก็นั่นแหละ
ของร้อนๆเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ของร้อนๆ
ของร้อนๆเย้ของร้อน
มาเก็บมาเก็บมาโอ้โอ้นั่นมันบักตัวเขียวนี่หว่ามันเกิดได้ไงเพราะว่ามันไม่มีทอชไงแถวนี้ โอ้แซลมอน2ตัวติดกับเรียบร้อยก็มาดิลูก ก็มาดิลูก
ๆ
ก็มาดิลูกเอาล่ะเรามาวางแผนกันก่อนว่าเราต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้มีถ่านไม้แล้วก็ขนมปัง
เหล็ก <laughs> เหล็ก
พี่ว่าการใช้อ้อยแลก4อันกับอันนี้2อันก็น่าจะคุ้มกว่านะตอนนี้ไม่มีถังว่ะขอถังหน่อยดิ
โอ้โหผมกำลังขยายบล็อกอันนี้จริงๆมันอาจจะ drop บนบล็อกน้ำแข็งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
มีก้อนอะไรดำๆอยู่ในนี้ด้วย
ใช่มันล้อมรอบใช่ไหม
จริงด้วยนี่ไงทุบช่วยด้วยเดี๋ยว
วางประตูวางประตู
อ้าอ้า
หวังว่าจะได้ยินเสียงนั้น
อ้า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 โอ้ เกือบไปแล้วกูมันมีก้อนดำๆด้วยว่ะพี่ไม่กล้าลงไปสำรวจแต่ว่าพอพี่ลงไปสำรวจแล้วมันมีก้อนดำๆด้วย
รอดไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอลงไปเองพี่
เดี๋ยวดูสิเผื่อมันมีฟาร์ม monster ข้างล่าง
เฮ้ยเป็นไปได้นะ
เราจะได้ทำแบบที่ลงไปเลยอะป่ะ
เย่เย่เย่
ที่ไม่มีประตู
บรา
ดูประตูในกล่องมาด้วยเผื่อมีประตู
ผมมีประตูพี่ผมมีประตู
เอาล่ะทุกคนเราเจอดินแดนลึกลับอยู่ข้างล่างนั่นเราจะไปสำรวจกัน
มาเอาไปด้วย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 เฮเตรียมประตูไว้แล้วพี่ผมมีปลาคอกหนึ่งตัว
ขอเป็นฟาร์ม monster ขอเป็นฟาร์ม monster
ขอเป็นฟาร์ม monster เอาล่ะพี่พร้อมนะ one two three
ไป โดดลงไปเลย
รวดเร็วต้องลงแบบรวดเร็วอุ้ยมันมืดตึ๊บเลยต้องโอ้โหถึงไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้พี่เป็นไปได้ มันเหมือนโดรนเลย
อุ้ยจริงด้วย
อุ้ย อุ้ย
spawn
พี่
อะไร
เอาน้ำลำเลียงลงไปก่อนไหม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
โอเคเราต้องคิดแผนดีๆ
พี่ทำอันนี้ให้ พี่จะทำอันนี้ให้
โอ้ วางไอ้นี่ใช่ไหมพี่จะวางไอ้นี่ใช่ไหม
ทำเป็นห้อง safe zone ไง
พี่มี trident ปลาหาเราเต็มเลยพี่
โอ้โหชิบหายละอย่างนั้น
โอ้โหดูมันปลามาดิปิดประตูไงโอ้ยโอ้ยแม่นซะด้วย
ระวัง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 
โอ้
โอ้ย ระวังระวังระวังเด้อระวังเด้อโอเคบี spawn monster ข้างล่างแสดงว่าเราต้องไปฟาร์มหินพี่ขึ้นมาแล้วนะพี่ล่ะ
เอาแล้วขึ้นไปตอนไหนวะเนี่ย
พี่ขึ้นมาแล้วพี่อยู่ไหน
พี่ผมกำลังจะโดน ผมกำลังโดนจับจ้วงโดย trident
เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มหินก่อนนะงั้นบ๊ายบาย
พี่
แสดงว่าเราต้องทำทางหินเพื่อจะลงไปข้างล่างเอาวันนี้โอ้ขึ้นมาเร็วจังเลยอะ
โอ้ย หวัดดี <laughs> ดีที่ผมไม่มีของติดตัว
เดี๋ยวพี่ไปเก็บผลผลิตทางนู้นหน่อยดิเอาไม้ก็ได้ไปฟาร์มไม้ตรงต้นนั้นอะต้นใหญ่ๆอะแล้วค่อยปลูก
ไม้ผมฟาร์มมาหมดแล้วพี่
ไอ้ต้นใหญ่ๆนั่นเหรอ
อย่าง
ไอ้ต้นใหญ่ๆนะไป
พี่ผมขอทำชุดอุปกรณ์ใหม่หน่อยครับโอเคขอทำชุดอุปกรณ์ใหม่ก่อน
จะเอาอะไร
ขอหินหน่อยขอหินหน่อยครับผมจะทำชุดอุปกรณ์แย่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 
เราใช้ไม้ดีกว่าไหมเพราะว่าไม้มันมีอ่ะตอนเนี้ยเอาไหม
ได้เวลาแล้ว ใช่
ไม้ปลูกใหม่ได้เรื่อยๆนะแต่หินมันต้องใช้เวลาขุดอ่ะพี่ขอไม้แล้วกันนะเอาไม้มาเราต้องทำทางขึ้นทางลงให้ได้เพื่ออิสรภาพของเราเอาแล้วของใครวะเนี่ยโอ้เก็บหน่อย
<laughs> ฟูน้ำเลยแหละ
โอ้ลอยฟูน้ำขึ้นมาเลยเหรอนี่
โอ้ได้เหล็กมา3ก้อนเจ๋ง
โอ้ขึ้นไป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 วับโอ้
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
เกือบไปละ
<laughs> เกือบขีดเนาะ จริงๆผมว่าจะต้องเอาก้อนใบไม้นี่ไปด้วยนะมาจำเป็น <laughs> รอดไหม
รอดรอด พี่ไม่ฟูน้ำหรอกนะ
โอเค <laughs> ของผมฟูไหมล่ะตรงนั้นนะเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ยไอเนี่ย
พี่ค่อยต่อลงมา อย่างยากลำบาก
<laughs> ค่อยๆเดินทางพี่ การเดินทางยังอีกยาวไกล
โอ้ยโอ้ยอ้ากุ๊ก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 
เฮ้ยพี่แล้วมีเพชรอยู่ในนี้2ก้อนนี่หมายความว่ายังไงกัน
มันเอา trident มาใส่กูอีกแล้ว โอ้ยไอ้เปรตนี่หยุดเดี๋ยวนี้ สวอล
<laughs> พี่อยู่ข้างล่างเหรอ ผมไม่มีปักผมไม่มีทอสอะไรเลยอ่ะแต่ขอเก็บทอสสักอันหนึ่งก็ยังดี
พี่หลบมันด้วยการใช้ไม้จูกอยู่
อ้าวตกเรือ
เฮ้ยขึ้นไปโอ้โห
พี่ผมเจองานหยาบแล้วพี่
อะไร creeper เหรอ
พี่สเกียวเขาเล็งหัวผมอยู่พี่ โอ้ยตกใจหมดนึกว่า
พี่โผล่ขึ้นไปโผล่ขึ้นไปแล้วโดดลงไปทำไมโอ้ยชิบหายแล้วพี่ขุดก่อนแป๊บนึงโดดลงมาทำไมตรงนี้
พี่
เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ก็นึกว่าอะไรเกือบตุยไปแล้ว
ยืดต่อให้ถึงอันสุดท้าย
อุ้ย
ต่อก่อนต่อก่อนขอต่อก่อนขอต่อก่อนขอต่อก่อนเอาวัดอ่ะโอ้
ไม่กอด บรา
<laughs> ชอบเกมนี้เจ๊ง
<laughs>
ต่อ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 ลงมาเรื่อยๆต่อลงมาเรื่อยๆ
พี่ผมว่าเราต้องมีสิ่งนั้นนะพี่ โล่
โอ้ย เอามาเอาโล่มาทั้งนั้นนะ
ผม ว่าเราต้องมีสิ่งนั้นแล้วนะแต่ไม้ผมไปไหนหมดอะพี่
อ่ะ
มันเคยมีไม้อยู่ตรงนี้เยอะมาก
ช่วยพี่ด้ว ย
พี่ชิบหายแล้วพี่ตรงนี้เยอะกว่านั้นอีกพี่
นอน
นอนไม่ได้พี่
ว้ายว้ายว้ายเอาไม้สติ๊กฟาดมัน
ฟาดอยู่บูบบูบหัวบูบบูบ
มา
ห่วย
โอ้ย
ลาก่อย
ชีวิตกู ชีวิตกู
เป็นไงบ้างพี่
โอเคพี่รอมันไว้อย่าเปิดประตู
ฟาดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มานี่เฮ้ย
มาดิ
เรียบร
มาดิ้
อย
ตกลงน้ำไปฟาดมันลงน้ำพี่ฟาดมันลงน้ำ มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
ฟาดไปลงน้ำแต่ผมกำลังจะตุยเลยนะ
บายบาย
โอเคแล้วดูไปมุมตัวนั้นเนี่ย
จัดการเลยเอาโล่มาให้ได้
เยี่ยมไปเลย
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วฟูน้ำมา2 รอบแล้วเนี่ย
<laughs> เอาล่ะต้นไม้มานี่ โอเค
นี่ไงเก่งเจ๋งเหรอโอ้ถ้าเราไม่ลงน้ำมันก็ไม่ทำอะไรเราเว้ย
ใช่มันก็แค่นั้นแหละพี่แต่ว่าเราต้องมีโล่
สู้กับไอ้ทริเดนนั่นเหรอ
ใช่พอเราลงไปข้างล่างเราจะมีโล่
เอ้า มึงก็ปิดรูอากาศตัวเองโอ้โคตรโง่เลยกูเอ้ย เฮ้ยไม่ อีกนิดเดียวโอ้
ดัง เลย
โคตรชอบเกมนี้เลยไว้หมู <laughs> ไปอุดรูหายใจตัวเองไหม โง่ชิบหายเลย
<laughs> ก่อนอื่นต้องเอาอุปกรณ์ไว้สำหรับต่อยพวกไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ เราก็เปิดแบบนี้เราก็จะมีที่หายใจ
เจ๋ง
ฉลาดหน่อยโง่มาตั้งนาน
นั่นแหละ อย่าบอกนะ
ไม้หมดไม้หมด
โอเคโอเคนึกว่าเผลอวางไอ้ก้อนนั่นน่ะ
หรือเซ่ไม้มันตัดยากขนาดนั้นเชียว
มันก็ไม่ยากหรอกแต่เพียงแค่มันยังไม่เกิดไงใช้งานอุปกรณ์เดี่ยวก่อนจนกว่าอุปกรณ์ใกล้หมดแล้วค่อยคราฟใหม่ แล้วค่อยเอาไปรวมกันเท่ากับอุปกรณ์มีแบบ infinity
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอสร้างทางตรงนี้ให้มันเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยอัน1 2 3 warp เอาละครับทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์นะครับก็คือผมลงไปข้างล่างได้แล้วว้าว
<laughs> โอ้
แล้วข้างล่างก็มีฟองน้ำนะทุกคนนะ
เจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เราสามารถใช้ฟองน้ำซับน้ำแล้วก็อันนี้เป็นฟองน้ำที่เปียกนะครับใช่เราเอาฟองน้ำไปวางใน
เจ๋ง
Nether แล้วมันก็จะแห้งไง
โอ้ นี่เธอแห้งๆอะนะ
ใช่
<laughs> โอเค
มีสาหร่ายด้วยว่ะตรงนี้
ไอ้ผมเจอได้แคปมาสองตัวมีแคปต้มน้ำได้ด้วย
โอเคไหนดูสิฉันคุ้มค่าที่จะลงมาหานายหรือเปล่าเพื่อน เปิดประตูโอ้มีแตงโม
No
มีบล็อกมอสด้วยสวยเพื่อนเอาทั้งกล่องเลย
<laughs> เอาให้หมดเลย
ตัวมึงด้วยมานี่อ๋อเขาอู้ วู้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 
หืม อะไร
ของดี
อะไรมันคือ
คือเขารับกรวด
โอ้
แลกดิน ซึ่งข้างล่างนี้มีกรวดเยอะเลย
ว้าวแค่นั้นก็ถือว่าเจ๋งแล้วแหละ
สวยวู้เพื่อนนี่ฉันชอบได้ฉันชอบได้เพื่อนเอ้ยไม่ใช่ชอบแบบนั้นนะชอบที่ได้แลกของอ่ะเพื่อน ได้เจ๋งดีว้าวเรียบร้อยเดี๋ยวลองเอามาแลกหน่อยสิ
โอ้ อุ้ยเราสามารถทำก้อนน้ำตาลกินได้นี่นะ
โอ้โอ
อุ้ยคิดยังไงอะพี่
พี่กำลังขุดกรวดอยู่
โอ้ฟากพี่
อะไร
เจอพี่เขียวอ่ะพี่คิดยังไง <laughs> อย่ามาระเบิดแถวนี้นะจ๊อมานี่มานี่ออกมานี่
ไปขุดข้างนอกทำไมขุดในนี้เลยสิ น้ำออกหมดแล้วสวย เริ่มขุดก็ได้เลยกรวดบวกกรวดเท่ากับโอ้พี่ได้ยิน22ก้อนกับเลเวลโอ้ my god
โอ้คุ้มค่าจริงกับการที่เราตุยมาตั้งนาน
เออใช่พี่ลอยน้ำหลายรอบมากเลยร้อยปะขุดกันดีกว่าเรา
<laughs> ผมมีหอยด้วยไม่รู้กินได้ไหมนะ เอ้ยกินหอยได้ด้วยโอเค
ทำอะไร
เออผมกิน king crab อยู่พี่รู้จัก king crab ไหม
คิงแคป
king crab ป่ะพี่
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ขุดกรวดเอาเยอะๆเลย
มันก็คือไอ้นั่นไงไอ้ ปูไงราชาปู
ราชาปู
<laughs> No
โอเคเราจะขุดไป แค่นี้ไหนดูซินายขอแลกหน่อยเอ้ยโอ้โห
crab is a king crab โอ้โหไม่คุ้มเลย
ของอย่างเยอะของอย่างดีเลย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ดี อุ้ยอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ของอย่างดีเลยพี่ ข้างล่างนี่ของอย่างดี เดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บ
ไข่ปลาดิบกินได้ไหมพี่พี่ลองยัง
กินได้
อุ้ยเจ๋ง
ไม้พี่หมดแล้วช่วยพี่ด้วย
โน
เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเราลงมาข้างล่างบุกเบิกข้างล่างเสร็จนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยนะครับเราจะได้สร้างอะไรจะทำต่อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำการเอาไอ้พวกซอมบี้พวกนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่หลายล้อมเราไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองทำฟาร์มซอมบี้ดูนะว่ามันจะทำได้ไหมไป บ๊ายบายครับผม
มา